สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง channel เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับเกม ความรุ่งเรืองแบบตะวันออกว่าซ่านบ่แม่นตะวันเข้าเด้อครับเด้อ มาบ่ได้เล่นโดนแล้วก็จัดเลยครับผมจังหวะนี้เนาะสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้แน่จักหน่อยนะครับเนาะ พอมีแหงครับผม มา ขยับ bet ก่อนเลยครับผมก่อนอื่นก็จัดไป bet 100ต้องมาแล้วเนาะกับทุน1,300มาเปิดเทอร์โบครับผม กระแทกเทอร์โบไปแล้วก็กระจวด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  เบิร์นยางก่อนหนึ่งที สวยงามครับผมโอ้โห เปิดหัวมาได้ดีครับผม ไป รุยต่อรุยต่ออย่างเดียวครับผมยาไปหยองยาไปหยองจังหวะนี้เอ้ยมา ไปครับ ไหลบ่ไหลบ่โอ้ยสวยงามสวยงามสวยงาม10ต้องมาโอ้ย10 10 10 10อยู่ใส10โอ้โห10ยังบ่ฮอด10มึงอยู่ใส10เอามาเร็วโอ้โห ต้องให้เอื้อนหาครับผม โอ้ยเอื้อนยากเอื้อนเย็นครับผมเอ้ยเนาะรางวัลก้อนโตไป2,260ไปจัดไปเบาๆเลย Scatter 2ตัวจังได เอา โอ้โห ไปต่อผม คิ้วเต็มหน้าแบบนี้ก็สวยสิครับไร บักขี่เราครับผมให้เราเอ้ย รางวัลก้อนโต 2,280เบาๆไป เบาทุกดอกเลยครับ แตกจังไดก็เบาเบิดเนาะ โอ้ยบ่มีดอกแตกหนักสำหรับผมเลยว่าซ่าน ต้องแตกหมื่นแตกแสนบ่ถึงสิหนักให้ ไปครับผม สวสวอย่าปาก ไปต่อครับผม ออโต้10เทียจัดไปมาถึงก็ไหเลยไหเลยไหทองคำ เอ้ย10จ๋า10จ๋าอยู่ไสเอ้ยหนังสือเอาได้อยู่เด้ล่ะ เอ้ย10มาบ่ฮอดครับผมใจขาดก่อนได้ไปอีก 2,400ครับผมไป รุยต่ออีก8เที่ยวรุยต่อใจเย็นๆนะฟ้าวโอ้โห ไป คิวหมาคิวหมา จังหวะนี้เจ เจบ่มาช่อง3วะเอาได้อยู่เอาเคก็ได้ โอ้เอก็มา โอ้เบิด สิเอาเฮ็ดหยังวะนี่ โอ้ยเนาะ คนบ้านเฮาพู้นแหล้วไปเป็นเพียงเสือเอา scatter scatter ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวเท่านั้น เออเรียบร้อย สวยครับผมแบบนี้แบบนี้สวยเลยมา เรียบร้อย8คูณ8เอามา88คูณ88จะก็อีหยัง <laughs> หลอนไปทั่วมัวตัวไปเบิดครับผมก็ยังว่าคนบ้าเนาะเออสิมาถือสาอหยังคนบ้าเออมา เอาหน่อยเออสวยงามสวยงามคิ้วจ๋า เอ้ยเนาะรางวัลก้อนโตไปครับผม 2,800อ๋อไป ลุย ลุยต่อไม่รอแล้วนะ เอ้ยสวยงามกัดเศร้าครับผมกัดเศร้าดอกไม้ รางวัลก้อนโตอีกแล้ว 2,400ครับผม ไป ลุยต่อลุยต่อกันเลยดีกว่าเหลืออีก5หมุน เอามา โอ้คิวบ่มาช่องสองว่ะ เอ้ย เอามาคิวมาสวยงามสวยงาม อีบ่มาซองเรียกว่ะ มา เอาหน่อยเพี้ยนสวยงาม เอโอ้โหอีบ่มาช่องสามว่ะ โอ้ย เอ้ยบ่หูภาษาเลยเนาะ มารวมรางวัลทั้งเบิดกันครับผม โอ้ยได้ตั้ง 6,700 เด้บ่ธรรมดาเด้ 6,720 โอ้อย่าหาดูถูกไปเด้อ เอ้ยสั้นก็เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วครับผมกำไรเหลือๆเนาะเอาก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจองซานแนวนำเด้อครับเด้อมือนี่ก็เสาๆที่แปลว่าพอครับผม แตกแล้วก็แยกง่ายบ้านไผบ้านมันครับผมโอ้ยอย่าเล่นต่อเลยมันสิสูบคืนเบิดครับผมโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวดอกแบบนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ